สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หิวแสง Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณเวลาในการเปิดหรือปิดไฟให้กับพืชที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ไป search มาหามาจากอินเทอร์เน็ตนะ เราก็จะได้ข้อมูลมาก็คือก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะเปิดไฟให้พืชกี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเราต้องรู้ค่า DLI ก่อนก็คือ Daily Light Integral แปลว่าค่าแสงที่พืชต้องการในแต่ละวันนะครับ ซึ่งพืชแต่ละชนิดแต่ละช่วงอายุเนี่ยจะมี target DLI ที่ต่างกันไป อันนี้เนี่ยสามารถที่จะไป search หาได้ใน Google เลยนะครับ ว่าพืชชนิดใดต้องการค่า target DLI เท่าไหร่ ในโจทย์โจทย์นี้เนี่ยผมจะให้ target DLI เท่ากับ สี่สิบห้า โมนะ แล้วค่า PPFD หมายถึงค่าที่ไฟเพาะปลูกเนี่ยเราสามารถสร้างค่าได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ไมโครโมลต่อวินาทีนะครับ เราได้ สอง ค่านี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องการเปลี่ยนหน่วย PPFD นะครับ จากตอนแรกมันเป็นวินาทีนะ เราต้องการเปลี่ยนจากวินาทีเป็นชั่วโมง เราก็ทำง่ายๆเลยคือเอา หนึ่งพัน PPFD เนี่ยมาคูณ หกสิบ แรกเพื่อเปลี่ยนเป็นเป็นนาทีนะครับ และคูณอีก หกสิบ เพื่อเปลี่ยนเป็นชั่วโมง เราก็จะได้มาเป็นเท่ากับสามล้านหกแสนไมโครโมล per square meter per hour ถูกไหมครับ พอได้ค่านี้มาเสร็จแล้วปุ๊บ แต่เนื่องจากค่าของ target เนี่ยมันเป็นโมนะ เราต้องเปลี่ยนจากไมโครโมลเป็นโม เราก็นำไปหารด้วย หนึ่ง ล้าน คราวนี้เราก็จะได้มาเป็น สามจุดหก โมล per square meter per hour นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าที่เราเอาไว้เป็นตัวตั้งเนาะ คราวนี้เรากลับไปดูที่ค่า target DLI ของพืชชนิดนี้เท่ากับ สี่สิบห้า โมล ถูกไหมครับ เราก็นำ สี่สิบห้า โมล มาตั้งหารด้วย สามจุดหก คือค่าที่เราคิดได้ ก็จะได้เท่ากับ สิบสองจุดห้า ชั่วโมง หรือ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับพืชตัวนี้ที่มีค่า target DLI อยู่ที่ สี่สิบห้า โมล เราต้องการที่จะปลูก เอ่อ เราต้องการที่จะเปิดไฟให้มันที่เหมาะสมก็คือ สิบสองจุดห้า ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง ส่วนค่า target DLI ของพืชในชนิดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอ่อ แปะลิงก์ไว้ให้ในใน description นะครับว่ามีพืชชนิดไหนที่ต้องการค่า target DLI เท่าไหร่ ก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เกี่ยวกับค่า DLI แล้วก็คำถามที่ว่าจะต้องเปิดหรือปิดไฟนานมากแค่ไหนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ